เอา ตกกะไข่แน่เนาะ ตกแห้งๆพอให้เฮ็ดออกครับพี่น้อง ขี่เหอะรอบนี่ อุ้ยแมงตับเต่าครับพี่น้อง เห็นบ่นะไตอยู่ พุ่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยพี่น้องอุ้ยปีนท้องเบิ่มโดดวงหันเนี่ย เหอะทับข้อเพิ่นติเนี่ย โอ้สอนบ่เห็นเลยเด้อครับอู้เหี่ยวแตกแล้วอู้แมงดาครับ มาเก็บเลยครับไป อุ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพอกับช่องเขาปลาสไตล์ทิวคือเก่าครับ นี่ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าแล้วครับพี่น้องบ่าวทิวสิพามา หากินน้ำนี่ครับ น้ำฝั่งเขื่อนครับมาหาสอนแมงดาแมงตับเต่าครับพี่น้อง นี่ มาบ่ได้มาดนแล้วเนาะครับพี่น้องไปไปลองเบิ่งครับมันสิมีบ่ครับมื้อนี้ มีอยู่ตัวละ โอ้ย เก็บเหอะออกเบิ่งครับพี่น้อง อืม มีอยู่ตัวละครับเนี่ยนั่น แต่ว่าเหอะโอ้ เหอะหลายแฮง ยุ่มเหอะออกก่อนแล้วครับ อากาศก็ร้อนครับ คุณ เลยพามาเล่นน้ำครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องเก็บเหาะเก็บเหอะออกเบิดกับพอมีอยู่ โอ้แต่ว่าเหอะหลายโพดครับ กองกินพูนอยู่สองตอนเที่ยเดียว อู้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ อืมโอ้โหโอ้ ตัวดีขนาด แต่ว่าห่างๆเนาะครับแม่ง คืออยู่ครับคืออยู่ อ๋อมีอยู่ครับเห็นรังอยู่ แมงตับเต่านะ เห็นรังไวๆอยู่นี่ โอ้ ลายไปทางเหอะเลยพี่น้องนี่ <laughs> แมงตับเต่าก็บ่ปานใดหรอกครับ แต่ว่าเหอะนี่ลายคัก ไต่เหอะนี่บ่วะนี่ตัวหนึ่ง โอ้พูด จนบ่ไต่เนาะเหอะทับคอ เหอะลายโพด อืมเริ่มเห็นโตแล้วครับ เบิ่งเหอะเบิ่งกองเป็นพูนง่าย สร้างสิเก็บออกเบิด โอ้ย อ่ะเริ่มเบิดแล้วครับ พูดตัวใหญ่ตัวละ เออ ไข่อยู่ครับนี่ โอ้ปาดเป็นสิบเป็นสาวอยู่ครับ ตัวใหญ่ๆคือแบบหลุ่นเข่าตุ่มเลยครับนี่ ใส่ตุ่มกับตัวใหญ่ๆแนวนี่ละถือ บ่ได้เอาตุ่มมาใส่น้ำแม่เนาะพี่น้อง โอ้ย อืม รอบนี้บ่ธรรมดาครับพี่น้อง อันนี้ ปลาอันนั้น ปลาพักเกษตรครับ โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวผูด้วยนี่ตัวน้ำนี่ น้ำเลิกเติบครับมองนี้ตัวใหญ่อยู่น้ำเลิกบ่ มันที่อะไรนี่ดากแหลมๆนี่มีน้ำครับทองข้างล่าง นี่ โอ้ยจับยากเนาะ เก็บโหลดแล้วครับ มันนี่ก็อากาศครึมๆเด้อครับพี่น้อง จักแม่นฝนสิตกหรือแม่นอีหยังดอก ครึมครึมครึมเอาเอา ตกกับไข่แน่เนาะ ตกแห้งๆพอให้เฮ็ดออกครับพี่น้อง เอาเบิดแล้วครับนี่ สามตัวสุดท้าย ขี่เหอะรอบนี่ อุ้ยแมงตับเต่าครับพี่น้อง เห็นบ่นะไตอยู่ สันหนังออกก่อน โอ้ไปเก็บเลยเนาะครับนี่สอนสามสี่เถื่อแล้ว อาจจะมีอยู่หรอก โอ้ อุ้ยเหอะรอบนี่ ปลาพักเกษตรคือเก่าแล้วครับ ส่งมันสอนถืออยู่ได้นี่ครับ ผุนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยพี่น้องอุ้ยปีนท้องเบิ่มหลวดวงหันเนี่ย เหอะทับข้อเพิ่นติเนี่ย โอ้สอนบ่เห็นเลยเด้อครับอู้เหี่ยวแตกแล้วอู้แมงดาครับ ตัวผูยางดีครับนี่อุ้ยหอม เดี๋ยวใส่ผงแยงเนาะแมงดาเดี๋ยวเก็บแมงดาใส่ผงแยงครับ ใส่ไว้น้ำกันบ่ได้มันสิกัดกัน อ๋อ นี่อีกบ่เนาะจักโตเนาะ <laughs> เอาครับพี่น้องเก็บแมงตับเต่าครับบัดนี้ เอาเหอะออกก่อนโอ้พี่ตัวหนึ่งติดมันน้ำเหอะพี่แมงตับเต่าตัวใหญ่ เก็บยากครับแนวนี้ เหอะก็หลายหลายบางทีล่ะ สั่นลง เก็บให้มันไต่ออกบางตัวบ่ไต่ก็ ออกไปน้ำเหอะพุ่น แต่ว่าลายเนี่ยอยู่ได้นี่ครับรอบนี้ พุ่นอุ้ย เริ่มเห็นแล้วครับเริ่มเห็นแล้ว อ้าวบาน นี่ ยังแต่แมงกับเต่าแล้วครับกับเหอะน้อยเดียว อุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ถือยังสีกับไข่อยู่พอเก็บเหอะอยู่ครับ มาเก็บเลยครับไป อุ้ย นั่นแน่แน่จอบได้สิออกเด้ <coughs> ตัวใหญ่อยู่ครับอยู่ในป่าผักเกษตรนี่ อ่าเบิดแล้วครับ ไปครับไปหาครูแมงดา โอ้ปลาบู ปลาบูหน่อยครับโยนลงน้ำกันเอ้า อืม ลมเริ่มมาแล้วครับ ลมวอยๆแล้ว นี่บ่ละรอบนี่ เริ่มเห็นโตอยู่ครับ <coughs> อ้าวครับพี่น้องเก็บเหอะออกแล้ว จักโตแล้วนี่ เริ่มบางแล้วครับแต่ว่าก็มีอยู่ นี่โอ้ยมีแต่ตัวน้ำเนาะแถวนี้ ตัวน้ำใหญ่ครับ ฟังเสียงไต่สวดๆพี่น้องในกระปุก แต่ท่านร้ายแล้วครับมันนี่ โอ้ยจะมันโดดดีเนาะ พี่น้อง บ่าวเที่ยวก็สิกลับบ้านแล้ว แต่น้อยนึงครับมื้อนี้พอได้ปนครับมาเลาะเบิ่งซื่อๆแล้วมาลองเบิ่งครับ มันก็บ่ค่อยหลายเนาะครับพี่น้องห่างๆครับแม่งนี่ แต่แมงดาตัวหนึ่งกับแมงตับเต่าปนหนึ่งนี่แหละครับมาตำใส่กันครับพอดีเลยแล้วครับนี่ ล้างก่อนครับ โอ้ยตัวใหญ่เลยครับแมงตับเต่า ครับก็ถือว่ามาอยู่เนาะครับพี่น้องครับมื้อนี้ อันนี้บ่าวที่ก็สิกลับบ้านแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับสวัสดีครับ